สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้อยู่ที่ คลองหลวงคลองหกปทุมธานีแปลงนี้ครับแปดไร่ของพี่ต้น รอบที่แล้วได้สองตันนะครับข้าวดีดข้าวเด้งข้าวหางหญ้าลิเกกกเต็มไปหมดเลยนะครับ รอบนี้หมัก Tender ครับลดลงไปประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับปัจจุบันจะได้เกี่ยวแล้วครับน่าจะประมาณวันที่แปดหรือวันที่เก้านะครับ วันนี้มาอัปเดตให้ดูก่อนครับรวงก้มแล้วนะครับ โอ้โหใบธงยังสะอาดอยู่เลยครับเห็นไหม ข้าวดีดลดลงเยอะเลยนะครับ โอ้โหมีมีต้นรวงเนี่ย นะครับห้าสี่ห้าหนึ่ง นะครับหว่านเลสลาวาไปสองรอบ นะครับพี่น้องครับเลสลาวาสองรอบฉีดกิ่งทองไปสี่ครั้ง ครั้งละครึ่งขวดสี่ครั้งเท่ากับสองขวดพี่น้องครับใช้เลสลาวาไป ยี่สิบกระสอบแปดไร่เห็นไหมครับเลสลาวารอบแรกสิบลูกนะครับบวกเคมีสองลูก รอบที่สองเลสลาวาสิบลูกบวกปุ๋ยสูตรลูกเดียวครับพี่น้องครับ ปัจจุบันเห็นไหมครับพี่น้อง โอ้โห มันงาม แปลงนู้นนะเล่นไปแล้วแสนเจ็ดครั้งที่แล้วสองแปลงได้แสนเจ็ดครั้งนี้เกี่ยวแปลงเดียวแสนเจ็ดแปลงนี้ยิ่งความมหากำไรครับพี่น้องครับ พี่น้องดูรวงเห็นไหมครับ เห็นไหม โอ้โห นะครับรถผมจอดอยู่นู่นนู่นนู่นรถผมจอดอยู่นู่นครับ ดูครับให้ดูช้าๆความใสของเมล็ด เขาเป็นเชื้อโรคเชื้อรากันแล้วอันนี้ทำไมมันมันไม่เห็นมันเป็นเลยเนี่ย นะครับเนี่ยฝั่งนู้นก็ต้นไม้ทั้งนั้น เห็นไหม นะครับ นี่คือความอุดมสมบูรณ์ครับพี่น้องครับข้าวที่แข็งแรงข้าวที่แข็งแกร่ง นะครับมักจะไม่ค่อยเป็นโรคนะครับ ต้นเตี้ยๆต้นใหญ่ๆนะครับใบธง สากๆใบตั้ง เห็นไหมครับเขาจะทนทานต่อสภาวะอากาศที่เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวมีน้ำค้างเดี๋ยวฝนตกครับ โอ้โห มันงามพระเจ้าประคุณ โอ้โห จะเกี่ยวแล้วใบธงยัง ปิ๊งสะอาดอยู่เลย ให้ดูใกล้ๆครับรวงเป็นลูกเลย รวงเป็นลูกเลยเป็นลูกคลื่นเลยแบบนี้เนื้อครับแบบนี้เนื้อเนื้อเขาเรียกเนื้อเนื้อเน้นๆ อย่างเงี้ยเขาเรียกเนื้อเนื้อเน้นๆนะครับ ครับไม่สูงมากแต่ต้นใหญ่ออกรวงมาก็ ออกสุดกระบังเลยครับไม่มีคาคอไม่มีคาคอรวง นะครับ โรคเชื้อราก็ไม่ไม่ค่อยเป็นนะครับแมลงก็ไม่ค่อยกวน นี่คือวิธีการลดต้นทุนนะครับรอบที่แล้วสามสิบไร่ ลงทุนแสนสอง รอบนี้สามสิบไร่เช่นเดียวกันลงทุนแปดหมื่น แปลงนู้นได้แล้วแสนเจ็ดเหลือแปลงนี้อีกแปลงนะครับ โอ้โหลดลดต้นทุนไปสี่หมื่น เห็นเห็นเลยเนี่ยลดต้นทุนไปสี่หมื่นแล้วแปลงนี้สองแปลงนี้ นะครับ ลอง โอ้โห พูดไม่ออมกันเจอรวงแบบนี้เข้า คนละเรื่องกันรอบที่แล้วเลย โอเคพี่น้องครับเดี๋ยวเรามาดูวันเกี่ยว อัปเดตว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ แต่แน่ๆรอบที่แล้วได้สองตันแปดไร่แปดไร่นี้แต่รอบนี้ยังไงหกเจ็ดตันได้แน่นอนครับพี่น้องครับ